หนุ่ม กรรชัยช็อกเจอสองเด้งเสี่ยงสูงต้องประกาศกักตัวขอหายจากหน้าจอหลังไปเจอผู้กำกับติดเชื้อเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 64 พิธีกรคนดังหนุ่ม กรรชัยไลฟ์เฟซบุ๊กถึงกรณีที่ได้ไปเจอผู้ติดเชื้อโควิดและต้องกักตัวว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้ไปอัดเสียงที่สตูดิโอแห่งหนึ่งให้กับหนังโฆษณาตัวหนึ่งและบังเอิญไปเจอกับผู้กำกับหนังเรื่องนี้ก่อนผู้กำกับหนังท่านนี้จะเพิ่งแจ้งว่าในวันนี้ว่าติดโควิดทำให้ตัวเองเป็นผู้เสี่ยงสูงโดยได้ตรวจในเบื้องต้นไม่พบเชื้อแต่ตามมาตรการจึงต้องกักตัวสังเกตอาการโดยวันนั้นตนใส่หน้ากาก2ชั้นเช่นเดียวกับผู้กำกับท่านนั้นด้วยนอกจากนี้ในวันศุกร์ที่ผ่านมายังมีกรณีของพระมหาสมปองที่มาถ่ายรายการโหนกระแสแต่เช้าวันนั้นได้ตรวจในเบื้องต้นพบคนติดตามและคนขับรถของพระมหาสมปองติดโควิดส่วนการตรวจพระมหาสมปองพบว่าไม่ติดโดยวันนั้นตนไม่ได้เจอท่านและนิมนต์กลับวัดส่วนพระมหาสมปองจะตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งและทราบผลในวันนี้ว่าติดโควิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ตนตัดสินใจพักงานและสังเกตอาการตัวเองโดยวันนี้ได้ตรวจหาเชื้อแล้วไม่พบผลออกมาเป็นลบโดยจะนับย้อนหลังไปถึงเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมและวันที่ 14 กรกฎาคมจะไปตรวจซ้ำโดยตนดูแลตัวเองดีที่สุดแล้วจากนี้จะขออนุญาตหายจากหน้าจอทั้งรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์โหนกระแสและข่าวใส่ไข่จะหายไปประมาณเกือบ 14 วันจะถึงวันที่ 22-23 กรกฎาคมส่วนคนที่อยู่วง2ให้ดูอาการตัวเองและรอดูผลจากผมโดยจะรายงานผลตรวจเรื่อยๆส่วนตอนนี้ก็กักตัวและไม่ได้เจอใครหนุ่ม กรรชัยกล่าวว่าถ้าตนไปทำงานอาจไม่ยุติธรรมกับคนอื่นที่เคยเสนอข่าวไปเพราะเราก็ไปเจอคนติดเชื้อและเราเสี่ยงสูงจึงอยากแสดงความรับผิดชอบอย่างน้อยเชื่อว่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนสำหรับรายการโหนกระแสได้ติดต่อพี่หมวยอริสรามาทำหน้าที่พิธีกรแทน 10 วันโดยอยากฝากรายการไว้ด้วยส่วนรายการข่าวใส่ไข่ก็จะแจ้งไปและให้หาพิธีกรมาแทนชั่วคราวขณะที่ข่าวเที่ยงก็มีผู้ใหญ่ในช่องอาจให้ใครมาแทนหรืออาจให้อ่านข่าวที่บ้านได้โดยอยู่ระหว่างการพิจารณา ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ